เฮ็ดจังไดเฮาสิฮู้ว่าหนึ่งร้อยสิบห้ากรัมถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะครับผมต่อน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยมันประมาณใดนะครับเดี๋ยวเฮาจะเอาปลากระป๋องเป็นตัวตวง ปลากระป๋องบรรจุหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัมนะครับครับหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็โดยประมาณเกือบปลากระป๋องนะครับผมปลากระป๋องเป็นตัวชี้วัดนะครับผม ว้ายาแห่งตะเพียง ก็ประมาณเกือบปลากระป๋องนะครับ พี่น้อง นี่โดยประมาณนี้นะครับตะเลิดเครื่องปลากระป๋องมาหน่อยนึง นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ป่าอ้อย ปกติยาอ้อยนะครับผมต้องเอาตัวยาตัวนี้ผสมใส่ถังสองร้อยลิตรเพราะว่ายังมาที่มันจังสีละลายได้ดีถ้ามาผสมจังสีมันบ่ค่อยอยากสีละลายแล้วครับพี่น้อง แบบนี้บ่ค่อยละลายเหมือนผสมใส่ถังสองร้อยลิตรไว้นะครับผมสาเหตุที่ต้องผสม ใส่ถังสองร้อยลิตรมันเป็นฟองเนี่ยยากับไปน้ำเดียวครับเสียดายยาเติมยาน้ำที่หลัง นะครับผม ทีนี้เราใช้อะไรบ้างนี่นะครับผสมเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ปกติผมจะใส่กระป๋องครึ่งนะครับคัน ผสมน้ำเต็มปีแต่อันนี้นอนเวนจะใช้เกือบปลากระป๋องเหมือนกันนะครับนี่ ปาบ นี่นะครับสาดกลับไปเลย นะครับผมอย่าให้มันไหลลงกลวยกับพ่อนี่อย่าให้มันไหลลงกลวยแบบเต็มๆนะครับผม ขันไหลลงกลวยแบบเต็มๆนะครับเรียบร้อยคือกันนะครับอ้อยนี่ สาดเขาเงาไปเลยนะครับ เนี่ย นี่ สวยงาม ยาอ้อยตามที่ใช้มาทุกปีนะครับตัวนี้นะครับผม ใส่ดีที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้สั่งมากนะครับตามร้านค้าการเกษตรแถวบ้านนอนเพนบ่มีนะครับผมพี่น้อง นี่ บี เค Max นะครับผม อามิทีนนะครับ นี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม